สวัสดีครับวันนี้พบกับผมภูมิใจนะครับวันนี้นะครับภูมิใจก็จะมาอวดนิดนึงนะครับเพราะว่าภูมิใจเนี่ยจะมารีวิว Bearbrick มาลินางกวักครับนี่ มาลินะครับก็เป็นตัวละครการ์ตูนที่วาดขึ้นโดยศิลปินไทยคือคุณเป๊กนะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบในการวาดภาพแนวการ์ตูนแนวแอนิเมชันนะครับและเขาก็ได้สร้างตัวละครที่ชื่อว่ามาลิขึ้นมาและเขาก็ได้นำน้องมะลิเนี่ยมาใส่ชุดลายไทยก็คือชุดนางกวักนี่เลยครับ และสิ่งที่ผมจะมาอวดกันในวันนี้นะครับก็คือน้องมะลินางกวักในไซส์ 400% เนี่ยถูกสร้างขึ้นมานะครับแค่500ตัวเท่านั้นและมันอยู่กับภูมิใจตอนนี้นะครับ6ตัวนี่เป็นไง500ตัวผมมี6ตัว ไม่อยากจะอวดหรอก <laughs> แต่ก็อวดไปแล้วไม่อยากจะอวดแต่ก็อวดไปแล้ว และก็มีไซส์ 100% ครับอยู่3ตัวด้วยกันแต่ตัวที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ก็ไม่ใช่400กับ100นะครับตัวที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้เนี่ยก็คือตัวใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยไซส์ 1,000% ครับเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวตัวนี้กันครับมาครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูลักษณะของน้องมะลิกันเลยครับ น้องมะลิเนี่ยก็มาในผมสีน้ำตาลนะครับและบริเวณผมเนี่ยก็จะมีเป็นดอก clover ด้วยครับและน้องเนี่ยก็ใส่เป็นที่คาดผมลายกระหนกแบบสีทองไทยๆแบบสมัยก่อนเลยครับและตรงนี้นะครับข้างซ้ายเนี่ยก็จะมีเป็นดอกมะลิเหมือนชื่อน้องมะลิเลยครับอยู่ตรงที่คาดผมนะครับนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตรงตัวเนี่ยน้องก็จะมีเป็นสร้อยคอนะครับสร้อยคอแบบลายกระหนกสีทองมานะครับแล้วก็นี่ครับตรงแขนก็จะมีกำไลข้อมือกำไลแขนแบบคนในสมัยก่อนใช่ไหมเขาก็ต้องใส่แบบเครื่องประดับเยอะนิดนึงนะครับและชุดของน้องนะครับก็มาเป็นชุดสบายเฉียงแล้วก็นุ่งผ้าถุงมาด้วยครับเราก็จะเห็นเลยนะครับนี่ เป็นสบายเฉียงก็จะเป็นแบบนี้เนาะจะมีเป็นสีแดงสีทองสลับกันไปมาเพื่อความสวยงามนะครับผ้าถุงของน้องเนี่ยก็จะมีเป็นลายกระหนกเหมือนแบบดอกไม้สีแฉกอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับรองเท้าบอกเลยอย่างสวยเป็นรองเท้าทองครับ ข้างหลังนะครับก็จะมีเขียนเป็นชื่อมะลิทับเป็กนะครับก็เป็กเนี่ยก็เป็นคนที่ออกแบบน้องมะลิตัวนี้นะครับ ราคาของน้องมะลินะครับก็ขึ้นอยู่ตลอดเวลาและภูมิใจเนี่ยก็ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับสามารถทักติดต่อมาคุยกับภูมิใจได้เลยนะครับใครที่ชอบที่ภูมิใจรีวิว Bearbrick เป็นผลงานของศิลปินไทยเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใจด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับว่าผมจะเอา Bearbrick อะไรมาให้ทุกคนได้ดูครับไปแล้วบ๊ายบาย